ครั้งนั้นพระศาสดาอันเหล่าภิกษุผู้มีอานุภาพมากผู้สิ้นอาสวะแล้วผู้ได้อภิญญาหก จำนวนสี่แสนรูปแวดล้อมแล้ว เสด็จพุทธดำเนินสู่หนทางนั้น ที่เขาประดับตกแต่งแล้วด้วยพุทธลีลาที่หาที่เปรียบไม่ได้ อันกำลังพระกุศลที่ทรงสะสม ไว้ตลอดสมัยที่นับไม่ได้บันดาลให้เกิดแล้ว ประหนึ่งเท้าสหัสนัยอันหมู่เทพแวดล้อมแล้ว ประหนึ่งเท้าหาริตะมหาพรหมอันหมู่พรหมแวดล้อมแล้ว และประหนึ่งดวงจันทร์ในฤดูศาสตร์อันหมู่ดวงดาวแวดล้อม เขาว่าพระจอมปราชญ์ ทรงมีพระรัศมี สีดังทอง ทรงทำต้นไม้ในหนทางให้มีให้มีสีดังทอง ทรงทำดอกไม้ให้มีสีดังทอง พระผู้มีพระรัศมีมีสีดังทอง เสด็จพุทธดำเนินไปสู่มัคคา แม้สุเมธดาบส จ้องตาตรวจดูพระอัตภาพของพระผู้มีพระภาคเจ้าทีปังกร ผู้เสด็จมาตามทางที่เขาประดับตกแต่งแล้ว ซึ่งประดับด้วยมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการฉาบด้วยอนุพยัญชนะแปดสิบ ล้อมรอบด้วยพระรัศมีวาหนึ่งมีสิริเหมือนแก้วมณี สีดอกอินทนิลกำลังเปล่งพระพุทธรัศมีมีวรรณะหกประการ ประดุจสายฟ้าแลบมีประการต่างๆในอากาศมีพระรูปโฉมงดงาม แล้วคิดว่าวันนี้เราสละชีวิตเพื่อพระทศพลก็ควร ตกลงใจว่าขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอย่าเหยียบที่ตมเลยขอทรงเหยียบหลังเราเสด็จไปพร้อมกับพระขีณาสพสี่แสนรูป เหมือนทรงเหยียบสะพานที่มีแผ่นกระดานเป็นแก้วผลึกเถิด ก็นั้นจักเป็นประโยชน์เกื้อกูลและความสุขแก่เราตลอดกาลนานดังนี้แล้วก็เปื้อง ผมปูราดท่อนหนังชฎาและผ้าเปลือกไม้ลงที่โคนตมซึ่งมีสีดำแล้วทอดตัวนอนบนหลังโคนตมณที่นั้นนั่นเอง ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าคนเหล่านั้นถูกเราถามแล้วจึงตอบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ยอดเยี่ยมพระนามว่าทีปังกร ผู้ชำนะ ผู้นำโลก เกิดขึ้นแล้วในโลกพวกเราแผ้วถางทาง เพื่อพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ได้ยินว่า เพราะได้ยินว่าพุทโธปิติก็เกิดขึ้นแก่เราทันที เมื่อเรากล่าวว่าพุทโธพุทโธก็ซาบซึ้งโสมนัส เรายินดีตื่นเต้นยืนณยืนคิดณที่ตรงนั้นว่าจำเราจักปลูกพืช ในพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ ขณะอย่าได้ล่วงไปเปล่าเลยจึงกล่าวว่าเพียงว่าพวกท่านแผ้วแผ้วถางทาง เพื่อพระพุทธเจ้า ก็ขอพวกท่านจงให้โอกาสแก่เรา หน่อยหนึ่ง ถึงเราก็จักแผ้วถางทางเสด็จดำเนิน คนเหล่านั้นได้ให้โอกาสทั้งหลายแก่เรา เพื่อแผ้วถางทางในขณะนั้น เราแผ้วถางทางพลางคิดว่าพุทโธพุทโธในการนั้น เมื่อโอกาสของเรายังไม่เสร็จพระชินเจ้าทีปังกรมหามุนีก็เสด็จพุทธดำเนินมาพร้อมด้วยภิกษุสี่แสนรูป ผู้มีอภิญญาผู้คงที่ผู้สิ้นอาสวะแล้วไหลมนทิน การรับเสด็จก็ดำเนินไปกองเป็นอันมากก็ประโคมขึ้นเองมนุษย์และเทวดาทั้งหลายก็ปราบปลื้มปราโมทย์แซ่ซ้องสาธุการ พวกเทวดาก็เห็นพวกมนุษย์พวกมนุษย์ก็เห็นพวกเทวดาแม้ทั้งสองพวกก็ประคองอัญชลีตามเสด็จพระตถาคต พวกเทวดาก็บรรเลงด้วยดนตรีทิพย์พวกมนุษย์ก็บรรเลงด้วยดนตรีของมนุษย์ แม้ทั้งสองพวก ก็บรรเลง ตามเสด็จพระตถาคต พวกเทวดาเหล่าเดินหนในอากาศก็โปรยดอกมณฑารพ ดอกปทุมดอกปาริฉัตร ที่เป็นทิพย์ตลอดทิศานุทิศ พวกเทวดาเหล่าเดินหนในอากาศ ก็โปรยจุนจันทร์ของหอมอย่างดีที่เป็นทิพย์ ทั่วทั้งทิศานุทิศ พวกมนุษย์ก็เดินที่ เอาใหม่ พวกมนุษย์เดินดิน ก็ชูดอกจำปาดอกช้างน้าวดอกกระทุ่มดอกกระถินพิมานดอกบุญนาคและดอกเกศทั่วทิศานุทิศ ในที่นั้นเราเปื้องผมผ้าเปลือกไม้และแผ่นหนังปูราดลงที่ตมและนอนคว่ำด้วยความปรารถนาว่า ขอพระพุทธเจ้ากับศิษย์สาวกทั้งหลายจงเหยียบเราเสด็จไป อย่าทรงเหยียบตมเลยนี้ จักเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่เรา แต่นั้นสุเมธบัณฑิตนอนบนตมแล้วก็คิดอย่างนี้ว่าถ้าเราพึงปรารถนาไซ เราก็พึงเผากิเลสทั้งหมดแล้วเป็นสังฆนวกะเข้าไปยังรัมมนคร แต่เราไม่มีกิจที่จะเผากิเลสแล้วบรรลุพระนิพพานด้วยเพศที่ไม่มีใครรู้จักถ้ากระไรเราพึงเป็นเหมือนพระทีปังกรทศพลบรรลุ ปรมาภิสัมโพธิญาณขึ้นสู่ธรรมนาวายังมหาชนให้ข้าม สังสารสาคร แล้วจึงปรินิพพานในภายหลัง นี่เป็นการสมควรแก่เราดังนั้น จึงประชุมธรรมแปดประการนอนลงทำ อภินิหารเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า ก็สุเมธบัณฑิตรวบรวมธรรมแปดประการนี้ไว้แล้วทำอภินิหารเพื่อเป็นพุทธเจ้าจึงนอนลง ฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้าทีปังกรประทับยืนประชิด ใกล้ศีรษะของสุเมธบัณฑิต ทอดพระเนตรเห็นสุเมธบัณฑิต นอนอยู่เหนือหลังตม ทรงส่งอนาคตังสยานไปว่า ดาบสผู้นี้ทำอภินิหารเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า จึงนอนลง ความปรารถนาของเขาจักสำเร็จหรือไม่หนอ ทรงตรวจ ทบทวนดู ก็ทรงทราบว่าล่วงไปสี่อสงไขยกำไรแสนกัปนับแต่กัปนี้ไป เขาจักเป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะ ประทับยืนพยากรณ์ท่ามกลางบริษัทว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอ เห็นดาบสผู้มีตบะสูงซึ่งนอนเหนือหลังตมผู้นี้ไหมหนอ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าเห็นพระพุทธเจ้าข้า จึงตรัสว่าดาบสผู้นี้ทำอภินิหารเพื่อเป็นพระพุทธเจ้าจึงนอนลงแล้ว ความปรารถนาของดาบสนี้จักสำเร็จในที่สุดสี่อสงไขยกำไรแสนกัปแต่กัปนี้ไป ดาบสนี้จักเป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะในโลกก็ในอัตภาพนั้นของดาบสนั้น นครชื่อกบิลพัสจะเป็นที่ประทับอยู่ซึ่งมีพระชนนีพระนามว่าพระนางมหามายาเทวี พระชนกพระนามว่าพระเจ้าสุโธทนะ พระอัครสาวกทั้งสอง ชื่อว่าอุปติสสะและโกริตะ พระพุทธอุปถากชื่ออานันทะ พระอัครสาวิกาทั้งสองชื่อว่าเขมาและอุบลวรรณา ดาบสผู้มี ญาณกล้าจักเสด็จออกมหาภิเนษกรม ทรงตั้งความเพียรอย่างใหญ่ รับข้าวปายาตที่นางสุชาดาถวายที่โคนต้นนิโครธ เสวยที่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา แล้วขึ้นสู่โพธิมันดสถาน จักตรัสรู้ที่โคนต้นอสตพฤกษ์ ลำดับนั้นสุเมธาบัณฑิตเกิดความโสมนัสยินดีว่า ได้ยินว่าความปรารถนาของเราจักสำเร็จผล มหาชนฟังพระดำรัสของพระทีปังกรทศพลแล้ว ก็พากันยินดีร่าเริงว่า ท่านสุเมธาดาบสได้เป็นหน่อเนื้อพระพุทธเจ้า สุเมธาบัณฑิตนั้นก็คิดอย่างนี้ ชนทั้งหลายได้ทำความปรารถนาว่า บุรุษผู้กำลังจะข้ามแม่น้ำ เมื่อไม่อาจข้ามโดยท่าตรงหน้าได้ ก็ไปข้ามท่าถัดไป ฉันใด เมื่อพวกเราไม่ได้อริยผลในพระศาสนาของพระทีปังกรทศพล ในอนาคตการก็พึงสามารถทำให้แจ้งมรรคผลต่อหน้าท่าน ในสมัยที่ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าก็ฉะนั้นเหมือนกัน แม้พระทีปังกรทศพลก็ทรงทอดพระเนตรพระมหาสัตว์ผู้เป็นพระโพธิสัตว์ ทรงบูชาด้วยดอกไม้แปดกำทรงทำประทักษิณแล้วเสด็จหลีกไป แม้พระขีณาสพสี่แสนรูปก็พากันบูชาพระโพธิสัตว์ ด้วยของหอมและดอกไม้ ทำประทักษิณแล้วหลีกไป ส่วนเทวดาและมนุษย์ก็พากันบูชาแล้วอย่างนั้นก็หลีกไป ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทีปังกร ผู้ทรงทำประทีปคือความรู้ทั้งปวง ในโลก อันพระขีณาสพสี่แสนรูปแวดล้อมแล้ว อันชารัมมนครบูชาอยู่ อันเทวดาทั้งหลายถวายบังคมอยู่ เสด็จพุทธดำเนิน ปาหนึ่งยอดภูเขาทองอันประเสริฐ ที่อาบแสงเงิน เมื่อปาฏิหาริย์ทั้งหลายเป็นอันมาก ดำเนินไปอยู่ ก็เสด็จไปตามหนทางที่ชาวรัมมนครประดับประดาตกแต่งนั้นแล้ว เสด็จเข้าไปยังรัมมนครอันน่ารื่นรม อบอวลด้วยกลิ่นดอกไม้หอมนานาชนิด กลิ่นจุนที่น่าชื่นชม ธงแผ่นผ้าที่ยกขึ้นไสว มีหมู่ภมรที่ติดใจในกลิ่น บินว่อนเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม มืดครึ้มด้วยควันธูปสง่างามดังเทพนคร พระทินกรทศพลก็ประทับนั่งเหนือพุทธอาฏ ที่สมควรอย่างใหญ่ที่เขาบรรจงจัดไว้ เหมือนดวงจันทร์งดงามยามฤดูศาสตร์เหนือยอดเขายุคันธร เหมือนดังดวงทินกรกำจัดความมืดทำความแย้ม แก่ป่าปทุม ส่วนอุบาสกชาวรัมมนครผู้พรั่งพร้อมด้วยคุณมีศรัทธาเป็นต้น ก็ช่วยกันถวายทานที่ประดับ พร้อมด้วยของเคี้ยวเป็นต้นชนิดต่างๆ สมบูรณ์ด้วยสีกลิ่นและรส ไม่มีทานอื่นเสมอเหมือน เป็นต้นเหตุแห่งสุขแก่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ครั้งนั้นพระมหาสัตว์สดับคำพยากรณ์ของพระทศพล ก็สำคัญความเป็นพระพุทธเจ้าประหนึ่งอยู่ในกำมือก็บันเทิงใจเมื่อชาวรัมมนครกลับกันหมดแล้วก็ลุกขึ้นจากที่นอนคิดว่า จักเลือกเฟ้นบารมีทั้งหลายจึงนั่งขัดสมาธิบนยอดกองดอกไม้ เมื่อมหาสัตว์นั้นนั่งอยู่อย่างนั้น เทวดาสิ้นทั้งหมื่นจักรวาลก็ให้สาธุการกล่าวว่า ท่านสุเมธดาบสเจ้าข้า ในเวลาที่พระโพธิสัตว์องค์ก่อนๆนั่งขัดสมาธิ หมายว่าเราจักเลือกเฟ้นบารมีธรรมดาบุพนิมิตเหล่าใดย่อมปรากฏ บุพนิมิตเหล่านั้นก็ปรากฏแล้วในวันนี้ทั้งหมด ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าอย่างไม่ต้องสงสัย พวกเรารู้